ส่งเสริมสังคมดีมีอารยสถาปัตย์โดยปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย เที่ยวหัวใจใหม่เมืองไทยยั่งยืนการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมสนับสนุนโดยบริษัทกรังปรีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดสบายใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราสามห่วง เคล็ดไม่ลับในการดูแลรักษาคุณภาพรถและเครื่องยนต์ให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานขึ้นอย่างมีคุณภาพต้องทำอย่างไรแม่วันนี้ผู้เชี่ยวชาญจากปตท.จะมาบอกเทคนิคบางอย่างให้ครับ สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหมีอะไรเด็ดๆบ้างครับวันนี้
โอ้โหน้ำมันหล่อลื่นปตท.วันนี้ขายดีมากๆ มีตัวใหม่ๆที่จะมาเสนอนะครับ คือ Performa Super Synthetic Hybrid นะครับ เป็นตัวใหม่มาตรฐานล่าสุดเลยนะครับ
อ๋อมีหน้ามีคนมามุงเยอะเลย
ใช่เลยครับโอ้โหวันนี้ขายดีมากเลยวันแรกนะครับ
อ๋อ พี่มุงดูพิตตี้ด้วยอ๋อพิตตี้ก็สวย
ใช่โอ้ ไม่ครับก็ดีครับก็ดีครับ
เดี๋ยวฮะน้ำมันหล่อลื่นของปตท.เนี่ยจุดเด่นคืออะไรบ้างครับที่มาจัดแสดงโชว์อยู่เนี่ยครับ
ครับพี่ ก็จุดเด่นของเขาก็คือเป็นมาตรฐานสูงสุดนะครับ ของประเทศไทยเลยนะครับ ก็ว่าได้นะครับ ทุกตัวเลยครับน้ำมันของเราเนี่ยมาตรฐานสูงสุด
ใช้แล้วมันจะดีต่อรถยนต์ยังไงบ้างครับ
ก็ดีในเรื่องสมรรถนะในการเร่งนะครับ ในการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะเหมือนใหม่ตลอดเวลาครับ
โอ้โหพี่แล้วนวัตกรรมใหม่ล่าสุดน้ำมันหล่อลื่นปตท.เนี่ยมีตัวไหนบ้างครับ
ครับตัวนี้เลยครับตัวแรกนะครับ Performa Super Synthetic Hybrid เหมาะสำหรับรถไฮบริดรุ่นใหม่ๆ
อ๋อ
ที่ออกมาใหม่
ใช้แล้วแจ่มแจ๋วเหมือนพิตตี้เลย
โอ้โห ใช่ครับ ใช่ <laughs> ล่าสุดเลยครับ
นี่ล่าสุดนะฮะ แล้วเห็นบอกมีตัวหนึ่งตัวไหนฮะ
มีอีกตัวเพิ่งออกมาเหมือนสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ
ครับ
เป็นน้ำมันเครื่องสำหรับแข่งเฉพาะนะครับ Performa RD2
โอ้โหนี่นะฮะ
นะครับ สุดยอดเลยนะครับ
นี่ฮะมาช่วยดูแลแล้วก็เสริมสร้างสมรรถนะของยานยนต์ที่ท่านรัก
ใช่ ใช่ครับใช่ใช่
และหวงแหนของทุกท่าน
ถูกต้องครับ
นี่ปตท.น้ำมันหล่อลื่นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด
ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ความรู้ข้อมูลดีๆจากปตท.กันแล้วก็ไปผูกสัมพันธ์บ้านพี่เมืองน้องกันต่อที่กรุงอังการาเมืองหลวงประเทศ Turkey สีสันอาหรับยุโรปครับ แหมมาตุรกีมีอารมณ์อาร์ตท่านประธานที่ปรึกษาผู้ว่ากทมอาจารย์ไกรศักดิ์ชุนวันก็เลยโชว์ลีลากีตาร์เทพแล้วครับแหมระหว่างที่มาเยี่ยมชมศูนย์ดูแลเด็กยากไร้และไม่มีบ้านในกรุงอังการา ที่นี่เป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่ให้โอกาสเด็กยากจนเด็กข้างถนนในเมืองหลวงตุรกีให้ได้มาเรียนหนังสือมาทำกิจกรรมต่างๆที่สร้างสรรค์เพื่อจะได้มีอนาคตที่ดีขึ้นและจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมืองเขาต่อไปครับ
ประชากรเราแค่3 ล้านตอนนี้เพราะโครงการนี้เหลือ900ในขณะนี้ประชากรเพิ่มขึ้นอีกเป็น5 ล้าน
Merhaba, merhaba. ตอนนี้ผู้ว่าก็เดินดูงานฝีมือของเด็กๆน้องๆที่ กรุงอังการา
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk
ฮีโร่ของเขาฮีโร่ของเขา อาตาเติร์ก
ne bilir böyle yaşarız. O da biliyor.
นี่ดูฮะขนาดงานศิลปะนี่ห้องศิลปะเด็กนะครับนี่ก็ยังมีรูปฮีโร่ของเขาอาตาเติร์ก ผู้สร้างชาติตุรกียุคใหม่
มาเยือนตุรกี เป็นประเทศที่น่ารัก มีเสน่ห์มากมายมีประวัติศาสตร์ ยาวนาน ฉันว่าเป็นหมื่นปี หลายพันปีแน่นอน มาสถานที่เขาเลี้ยงเด็ก เด็กที่น่ารัก แสดงว่ามีจิตใจทางสังคมในการปกครองประเทศเขาอย่างดี
ช่วงหน้าดังขลังดีที่พิพิธภัณฑ์อนาโตเลียและเมืองโบราณในกรุงอังการาครับ